ตู้อเนกประสงค์ยังไงนะครับ ก็คือนี่ฮะตัว L หรือว่าเขากวางเนี่ยฮะสามารถพับเก็บได้นะ ก็คือผมทำแบบว่าพับเก็บได้เลย พับเก็บข้างๆใช้งานทั่วไปอย่างเช่นนะครับ เข้าตลาดลงตลาดนัดนะครับหรือว่าจัดงานจัดบูธอะไรประมาณนี้นะครับกระตกซิ่งนะครับเอาไว้จงตรงช่วงหัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับกั้นของตกนะนี่เห็นปะรถของพี่เขาเป็นรถแคปนะครับ ด้านหน้านี่ก็คือจะเก็บของได้เยอะๆเลยครับจุๆเลยนะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ ส่งงานวันนี้นะครับ มาให้ดูตู้นะครับอเนกประสงค์ละกันนะครับ ผมนี่ฮะจัดให้พี่เข้าไปนะครับหล่อๆนะครับใบนี้เรียกว่าตู้อเนกประสงค์เป็นหัวซิ่งนะครับใบนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปนะครับหนึ่งนิ้วกระดิกนะครับสเต็ปใช้งานนะครับนี่ฮะจัดไปแบบหล่อๆเลยแบบนี้เลยนะครับตู้อเนกประสงค์ยังไงนะครับ ก็คือนี่ฮะเขาเรียกว่าใช้งานได้หลากหลายดีกว่านะครับ ก็คือเข้าสามารถใช้งานทั่วไปอย่างเช่นนะครับ
Wow.
เข้าตลาดลงตลาดนัดนะครับหรือว่าจัดงานจัดบูธอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเขาควายเขากวางนะเป็นเขากวางตัว L แบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับใส่ไม้ไผ่นะฮะที่เขาเอาไปใส่ไม้ไผ่หรือว่าบันไดอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลย เอาไว้ข้างนอกนะครับ นอกตู้ตัว L หรือว่าเขากวางเนี่ยฮะสามารถพับเก็บได้นะ ก็คือผมทำแบบว่าพับเก็บได้เลย พับเก็บข้างๆทำแบบว่าไม่ให้มันชิดไอตัวมีเนียมอันนี้มากจนเกินไปนะครับ ก็จะก็จะมีเหล็กตัวนี้นะฮะเหล็กตัวเล็กๆเนี่ยกั้นไว้อยู่นะครับสำหรับเวลาเราสอดไม้ใช่ปะสอดไม้หรือว่าสอดบันไดเนี่ยก็จะมีเหล็กตัวนี้กั้นไม่ให้โดนมีเนียมนะครับ ก็คือสามารถช่วยได้ระดับหนึ่งนะนะ
Wow.
พับเก็บได้นะครับ หมุนล็อกได้นะฮะเนี่ย พับเก็บแล้วก็หมุนล็อกเลยนะฮะนี่เลย ไม่เกะกะนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะบอกได้เลยนะครับ แล้วก็ภายในตู้ก็มีอีกนะครับ ภายในตู้เป็นชั้นนะครับ มาดูกันนะนี่นะครับสเต็ปภายในเขาจะเป็นแบบชั้นชั้นสองนะก็คือเรียกว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับ ด้านบนเนี่ยสามารถวางไม้อัดสำหรับปูเอาไว้ใส่ของด้านบนจุของได้เยอะๆเลยนะครับ หรือว่าเอาเป็นแบบกั้นของอะไรพวกนี้ได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูด้านในกันนะครับ
Wow.
นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่
Wow.
นะอันนี้พี่เขาจะเป็นกระจกซิ่งนะครับ เอาไว้จงตรงช่วงหัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับกั้นของตกนะนี่เห็นปะรถของพี่เขาเป็นรถแคปนะครับ ด้านหน้านี่ก็คือจะเก็บของได้เยอะๆเลยครับจุๆเลยนะ แล้วก็จะมีที่กั้นของตก อันนี้ก็คือกันตกนี่นะสามารถเอามาเสียบใส่กับตัวนี้ได้นะครับ ที่เป็นปลอกตัวเปล่าๆนี่นะนะสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานนะครับ เข้าตลาดนะครับ หรือว่างานหลายอย่างอ่ะหลายอย่างนะครับ ผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการใช้งานตู้แบบสเต็ปประมาณนี้นะก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะฮะก็ใช้งานได้หลากหลาย เอาตามจริงก็คือใช้งานได้หลากหลายนะครับ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนี้ยบๆคมๆแบบนี้เลยใบนี้เป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่ด้วยนะนี่ฮะจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับผมมากครับ เยี่ยม เรียบร้อยครับผมลูกค้าท่านนี้เลยนะนี่เป็นสเต็ปใช้งานนะครับ ตอบโจทย์สำหรับหลายงานนะครับขอบคุณมากครับ
Hands on each other, couldn't stand to be far apart. Closer the better.
Now I'm breaking fight, slamming doors, magnifying all our flaws, and I wonder why, wonder what for, why we keep coming back for more. Is it just our bodies? Are we both?